กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แหล่งทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำในการสร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ อีกทั้งยังมีส่วนช่วยส่งเสริมบทบาทและพัฒนาศักยภาพสตรี ในการดูแลและแก้ไขปัญหา รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองให้ดียิ่งขึ้น การขับเคลื่อนงานที่อาศัยกลไกของสตรีในระดับพื้นที่นำไปสู่การสร้างภาวะผู้นำและการพัฒนาองค์ความรู้ทำให้สมาชิกกลุ่มและองค์กรสตรีมีความเข้มแข็งทางด้านสังคม สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอกุดจับ สำนักงานเลขานุการต้นแบบในการขับเคลื่อนงานระดับอำเภอของจังหวัดอุดรธานี ตามโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่มีการบริหารจัดการสำนักงานเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับคณะอนุกรรมการ และผู้มาติดต่อประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างเหมาะสม โดยมีที่ตั้งสำนักงานอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุดจับเป็นหลัก และได้เชื่อมโยงสถานที่ดำเนินการอื่นๆ เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประกอบด้วยห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสำหรับการประชุมคณะอนุกรรมการ และภายในอาคารสำนักงานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอกุดจับสำหรับการไกล่เกลี่ยหรือบริหารจัดการหนี้ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนในระดับตำบล มีการจัดทำแฟ้มเอกสารอย่างเป็นระบบเพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินการ เช่น แฟ้มหนังสือสั่งการ แนวทางการดำเนินงาน แฟ้มคำสั่ง แฟ้มทะเบียนโครงการเป็นต้น คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอกุดจับ มีนายเสกสรรจุมพลล่า นายอำเภอกุดจับเป็นประธาน มีว่าที่ร้อยตรีเฉลิมชนโกสุมสิริ พัฒนาการอำเภอกุดจับเป็นเลขานุการ และมีคณะอนุกรรมการที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นไปตามแนวทางการขับเคลื่อนงานอย่างเหมาะสม ทุกคนได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย เช่นการกำกับดูแลติดตาม ส่งเสริมสนับสนุนและประสานการดำเนินงานในเขตพื้นที่อำเภอ การตรวจสอบกลั่นกรองและให้ความเห็นชอบโครงการ ทำให้การบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอกุดจับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องการบริหารงบประมาณที่ได้รับงบประมาณโครงการสนับสนุนการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปดหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สามารถเบิกจ่ายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือการเพิ่มขึ้นของจำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งปัจจุบันอำเภอกุดจับมีสมาชิกรายบุคคลจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และประเภทกลุ่มองค์กรจำนวน สิบสอง กลุ่ม เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด การบริหารจัดการหนี้ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอกุดจับมีโครงการที่ได้รับการอนุมัติสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง โครงการ จำนวนเงิน สิบสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ด พันสองร้อยยี่สิบห้า บาท มีหนี้ที่ได้รับการชำระแล้ว ห้าแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบหก บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ยังไม่ถึงกำหนดชำระจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท และมีหนี้เกินกำหนดชำระ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ จากข้อมูลหนี้เกินกำหนดชำระดังกล่าว คณะอนุกรรมการระดับอำเภอได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานติดตามหนี้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุดจับและคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบล มีการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการหนี้ มาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้ และจัดทำแผนปฏิบัติการ รวมทั้งจัดทำระบบติดตามหนี้ให้เกิดประสิทธิภาพ ได้แก่ การจัดทำทะเบียนลูกหนี้ แยกประเภทลูกหนี้ที่ชัดเจน การประสานลูกหนี้ทางโทรศัพท์เพื่อแจ้งสถานะลูกหนี้ และการแจ้งเป็นหนังสือราชการ ทั้งนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการลดหนี้เกินกำหนดชำระเหลือร้อยละสิบภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากวัตถุประสงค์เรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปประกอบอาชีพ อำเภอกุดจับได้เน้นเรื่องของการสร้างช่องทางการตลาด เพื่อให้สมาชิกที่กู้ยืมเงินไปสามารถนำผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงและจำหน่ายได้เช่น การจัดตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ ทั้งในพื้นที่อำเภอกุดจับ หรือจังหวัดอุดรธานี การสนับสนุนเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า โดยเน้นการสร้างเครือข่ายกลุ่มอาชีพ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์และเพิ่มช่องทางการตลาด ซึ่งหากกลุ่มอาชีพที่ได้กู้ยืมเงินจากกองทุนไปแล้ว สามารถที่จะสร้างรายได้แก่สมาชิกกลุ่มได้อย่างแท้จริง สมาชิกก็จะมีศักยภาพในการส่งใช้คืนเงินยืม นำไปสู่การลดหนี้เกินกำหนดชำระได้เป็นอย่างดี กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอกุดจับ สามารถพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรีได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยได้มีการขอรับเงินสนับสนุนประเภทเงินอุดหนุนสำหรับการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำ ตลอดจนพัฒนาอาชีพ รวมทั้งได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำให้สตรี กลุ่ม องค์กรมีความเข้มแข็ง นำไปสู่ชุมชนเข้มแข็ง ทำให้มีผู้สนใจเข้าสมัครเป็นสมาชิกสตรีทั้งประเภทบุคคลและกลุ่มองค์กรเป็นจำนวนมากที่นี่มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นประจำทุกเดือน การประสานงานโดยหนังสือราชการ การประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุดจับ เฟซบุ๊ก ไลน์ และช่องทางอื่นๆอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ทำให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอกุดจับ เป็นกองทุนที่เป็นที่รู้จัก และเห็นถึงความสำคัญของการเป็นกองทุนของสตรีที่สร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน การขับเคลื่อนงานของสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอกุดจับ เป็นไปอย่างมีระบบ โดยยึดถือแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย โดยมุ่งหวังว่าสตรีจะเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว กลุ่มองค์กร และชุมชนอย่างแท้จริง สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอกุดจับ สำนักงานเลขานุการต้นแบบในการขับเคลื่อนงานระดับอำเภอของจังหวัดอุดรธานี ตามโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก